<coughs> ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กับเราเดียร์เองงับนะ คือวันนี้นะคะก็คือ map Dragon Adventure ในเกม Roblox เนอะก็ได้อัปเดตเป็นสัปดาห์ที่ 3 มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือ 2 สัปดาห์แรกเนี่ยเราก็ฟาร์มอยู่นะทุกคนคือสัปดาห์ที่ 3 เนี่ย สัปดาห์ที่ 3 เดี๋ยวเราพาไปดู นี่นะก็จะตัวนี้สามารถเสกอะไรลงอะไรได้แล้วนะคะนะก็สามารถเสกได้แล้ว ตัวนี้เราเล่นไม่ค่อยถนัด <coughs> ตัวนั้นมันวิ่งช้าทุกคน ตัวนั้นมันวิ่งช้ามากนะคะทุกคนถ้าทุกคนมี 1,000 เนี่ยก็สามารถเสกได้ก็จะมีทั้งหมด 70-80 อันมั้งที่รู้นะทุกคน ก็วันนี้ก็จะมาสอนเล่นกัน ถ้าเสียงเบาๆก็ขอโทษด้วยนะเพราะที่เสียงแหบ ก็คือ ทุกคนเห็นตรงนี้กันไหมเอ่ย นี่นะคะ หน้าถ้ำนี้นะนี่ก็ให้เราเนี่ยฟาร์มตรงนี้มาก่อนเลยมาฟาร์มมาฟาร์มมา พอฟาร์มมาแล้วเราก็จะได้กุญแจหนึ่งอัน แล้วก็ให้ทุกคนบินตามเราเลยนะ ลืมไปนะคะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องปลดล็อกทุกอีสเตอร์ก่อนนะ ทุก egg พูดผิดทุก egg นะคะทุกคนก็จะให้ดูนะคะก็คือไข่อันนี้นะคะคือวันที่ 1ก็อันนี้คือวันที่ 2อันนี้วันที่ 3อันนี้วันที่ 4นี้ day 5 day 6 day 7 day 8 day 9 day 10นะคะแล้วก็ day 11นะคะแล้วก็ <coughs> 12แล้วก็อันนี้ก็13อันนี้ก็อันนี้14กระต่ายทุกอย่างโอ้เอ้ยมันเป็นรูปกระต่ายเหรอตอนแรกมองเป็นหมีอะตอนแรกมองเป็นหมีโอ้โหกระต่ายจริงด้วยทำไมตอนแรกมองเป็นหมีทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนเข้าประตูนี้มาเลยนะแล้วก็วาร์ปกันพอวาร์ปมาแล้วนะทุกคนนี่นะคือทุกคนต้องผ่านด่านหนึ่งแล้วก็ตามไปตีบอสข้างนอกอีกนะทุกคนคือจืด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 นะคะทุกคนโอ้ยอย่ามาตีหนูเอ้าผิดทุกคนผิดทางโอ้ยบอแม่นมาเด้อเฮาเหนียงจองเราเดี๋ยวจะปิ่นไปดีปอนะทุกคนแล้วก็เตะโอ้ยอย่าตีนะก็ให้ทุกคนเนี่ย บินไปเลยนะจ๊ะ บินไปให้สุดทางเลยทุกคนก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม ก็ให้เอากุญแจเนี่ยไปล็อกปลดล็อกเลยนะคะ พอมันปลดล็อกแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเข้าไปแล้วทำไงต่อ แล้วก็รอใช่ไหม นี่นะคือการต่อสู้กำลังดำเนินการนะคะ คือเราก็ต้องรอแหละ เราก็จะได้ไข่อีสเตอร์อีเวนต์ทั้งหมดนะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนรอเนาะ เราไม่รู้นะว่าเราแบบ จำได้หรือเปล่านะ ก็ให้ทุกคนรอเลย นี่นะก็รออยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ อ๋อต้องรอคนอื่นมาไหม เออต้องรอเพื่อนมาเราไม่มีเพื่อนก็ช่างนะคะทุกคนเดี๋ยวไปตรงอื่นก็ได้ ก็สำหรับคนนะคะที่อยากหา ไข่อีสเตอร์อีเวนต์อย่างอันเนี้ยคืออีสเตอร์อีเวนต์ของปี 2025 เนี่ย ก็จะได้ 4 ตัวนี้นะคะก็คือ นะคะ แล้วก็อันนี้คือของอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะ ได้ 4 ตัวเหมือนกัน แล้วก็มีท่าแล้วก็มีลักษณะพิเศษเนาะ ก็แต่ละอย่างเดี๋ยวเราก็จะมาสอนกันก่อนอื่นนะคะ ก็คือ ไข่อีสเตอร์อีเวนต์เนี่ยปี 2024 25 นี้นะคะ หาได้จากไหนบ้างนะคะ คือวิธีแรกนะ สำหรับวิธีแรกในสัปดาห์ที่ 3 ก็คือ มาที่ร้านอีเวนต์ค่ะทุกคนก็จะเจอกับ 650 อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเราก็จะมาสอนอันนี้ด้วยนะ คืออันนี้กับอันนี้ได้แล้วนะคะ ก็คือปิดล็อกแล้วนะคะ นี่เนาะทุกคนก็สามารถได้เป็นมาได้เลย แล้วก็ วิธีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือ เห็นกุญแจไหมทุกคนเราก็ต้องไปฟาร์มกุญแจก่อน แล้วเราก็จะไปฟาร์มกุญแจนะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกุญแจก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็มาฟาร์มกุญแจ แล้วก็พูดถึงการฟาร์ม พี่เบาๆหน่อยหนูอัดคลิปนะคะทุกคนก็คือ นี่นะทุกคนก็คือพอเราเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือ การตีแบบนี้นะทุกคนมันก็จะได้น้ำผึ้งแล้วก็มีโอกาสได้ไข่ด้วย มีโอกาสได้ไข่จริงๆนะ แต่ว่าอันนี้มันเต็มนะทุกคน มันเต็ม มีโอกาสได้ไข่ฟองนี้นะคะ นี่นะ ไข่ Easter Event ที่เราขึ้นหน้าปกตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีโอกาสได้นะคะ เนาะแล้วก็ฟาร์มไปกันนะคะ แล้วก็ได้กุญแจมาแล้วฟาร์มกุญแจ เดี๋ยวนั้นคือทุกคนอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีลานเกิดบอสนะสำหรับใครที่อยากเล่นครบนะมันก็จะมีลานเกิดบอสอยู่ตรงนี้ นี่นะคะทุกคนบอสก็ถูกเลย บอสก็ชอบตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ โปะทุกคนแล้วเราก็กัด แล้วทุกคนแล้วเราก็จะได้น้ำผึ้งมาแล้วก็เอาไปฟาร์มกันต่อเลย คือเราเล่นครบยังโอเคครบแล้วนะเนี่ย แล้วก็ตัวละครต่อมานะคะ ก็จะเป็นฟาร์มเบคอนนะคะฟาร์มเบคอนซีซั่น45ผ่านไปหลายซีซั่นเกิน เกมนี้อัปเดตบ่อยนะทุกคน แล้วก็ลืมบอกถ้าทุกคนปลดล็อกไข่แล้วก็จะได้เครื่องประดับด้วยนะ ตอนนี้เครื่องประดับเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะ คือแบบเขาแจกเยอะเกินอ่ะทุกคนคือชอบเห็นอีสเตอร์ เป็นของ อีสเตอร์ แล้วก็กระต่ายแล้วก็จะ อีสเตอร์ อีสเตอร์ เป็นของต่างชาติอะไร คนไทยเราก็ไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่แต่ว่าบางที่ก็ให้ความสนใจนะทุกคน แต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบของต่างประเทศเนอะอะไรแบบนี้นะ นั่นก็ มี EP 2 ต่อนะจ๊ะ EP 1 ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะบ๊ายบาย